เอาอีกแล้วจ้ะทุกคนนี่ไรขึ้นต้นไม้แม่ปูอีกแล้วนะ มันเป็น น่าจะมากับมดเนาะ เคล็ดลับก็คือนี่เลยจ้ะ นี่นะ แม่ปูก็ใช้แป้งที่เป็นแป้งแบบใส่ ก็เรียกอะไรอ่ะ ใส่เห็บหมา เป็นแป้งนะคะ เราก็ เทเทเข้าไป มดไรเขาก็จะหนี หนีด้วยตายด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าตายไหม แต่ว่าหนีแน่นอน นี่ วันก่อนเราก็ใส่ไปแล้วรอบนึง แต่ก็ยังมีมานะทุกคน เราก็ต้องดูเป็นระยะระยะนะว่ามี เอ่อไรขึ้นไหม มีมดขึ้นไหม เพราะว่า ถ้าเกิดขึ้นก็จะทำให้ เขาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นบอนสีของเรานะคะ ทำให้บอนสีของเราไม่สวยแล้วก็ตายได้นะทุกคน บอนสีในโซนนี้ของแม่ปูนะวันก่อนก็ขึ้นนะทุกคน แม่ปูพามาดูนะ วันก่อนขึ้น เอ่อ กระจุ่มตรงนี้เลย ขึ้นหลายต้นเหมือนกันนะคะ แต่ต้นเนี้ยขึ้นเยอะกว่าเพื่อน ก็ ปรากฏว่าไม่มีแล้ว นี่ เกลี้ยงเลย แม่ปูใส่เนี่ยแหละ ผงแป้ง ผงแป้งของที่ ใส่เห็บหมาตัวเล็ก แบบนี้นะทุกคน ก็ไม่มี ต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงดี เหลือแต่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้เอาเคล็ดลับการกำจัด ไรมาฝากทุกคนนะคะ เพลี้ยไรเนาะ